จากหน้าไพ่นะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะครบสิบสองราศีนะเด่นๆก็ จะมีเป็น วันพุธนะเป็น Magician นะแล้วก็ The World วันเสาร์นะ Devil มังกรนะคะแล้วก็มีเป็น The Star ราศี กุมภ์นะเด่นพุธ เสาร์มังกรกุมนะนอกนั้นก็ครบสิบสองราศีนะจากหน้าไพ่นะเขานะน่าเป็นคน เนี่ย Magician เป็นพวกฉลาดแกมโกงจอมวางแผนเลยนะเขาคิดจะเข้าหาคุณนะแต่ณตอนนี้เขาน่าจะไม่ได้โสดนะน่าจะ มีสามเส้าหรือว่าณตอนนี้อาจจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะทำให้คุณกลายเป็นคนโสดไปเลยนะเก้าเหรียญนะ ก็สาวโสดหนุ่มโสดได้นะตอนนี้เขาน่าจะเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้นะชอบหว่านเสน่ห์อยู่นะ Magician นี่เป็นพวก tricky นิดนึงนะจอมเจ้าเล่ห์จอมเจ้าชู้เลยนะก็ณตอนนี้หาทางออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่ด้วยนะก็คือเขายังมีความหวังกับคุณอยู่นะ The Star คุณอาจจะ เออน่ารักโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณนะซึ่งเขา มีความรู้สึกชื่นชอบคุณเหมือน เอฟ ซี นะก็คือชอบอยาก จีบนะอยากมาโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์นะในขณะที่ ลักษณะของเก้าถ้วยก็คือแทนไพ่เพศ แอล จี บี ที ได้นะเป็นเพศทางเลือกได้นะนี่ก็เป็นความเจ้าชู้หรือว่าเป็นความฮอตมีเสน่ห์ของคุณด้วยก็ได้นะคือสาวโสดหนุ่มโสดนะโสดสวยรวยปังนะหล่อด้วยก็ได้นะ ก็เป็นที่ ต้องการเป็นเป้าหมายของทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ ก็เรียกว่าเก้าถ้วยนะคุณมีเสน่ห์มากเลยนะคุณชอบเยอะนะแล้วก็เขาน่าจะเด็กกว่าคุณนะกำลัง คิดวางแผนหรือคิดที่อยากจะเข้ามาหาคุณนะอยากพูดคุยอยากจีบอยากเตาะนะในลักษณะของ เอ่อณตอนนี้คืออึดอัดอยู่นะคะน่าจะมีปัญหาหรือว่าถ้าเคยรู้จักกันแล้วอาจจะมีการบล็อกปิดกั้นก็ได้นะแล้วก็สามดาบมาขยายด้วย Devil กับ เอ่ออันนี้เป็น เก้าดาบนะ กังวลเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะเขาน่าจะมีบุคคลอื่นอยู่นะมีคนอื่นที่ไม่ใช่คุณนะอันนี้คือมีบุคคลที่สามนะ Devil คือ เอ่อเป็นลักษณะของบ่วงกรรมวิบากกรรมนะถ้าไม่ใช่ นอกใจมีชู้มีบุคคลที่สามมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะดึงคุณไปเป็นมือที่สามก็ได้นะ แล้วก็สามดาบมาลบเก้าดาบเหลือหกดาบนะคะเหมือนกับว่าเขาเคย move on กับความรักที่เจ็บปวดก็ได้นะแต่ว่าก็ยังก้ำกลืนฝืนทน ทนทุกข์คบคนปัจจุบันอยู่ก็ได้นะมันก็เลยเป็นสามดาบนะซึ่งไอตัว Devil นี่นะเรียกว่าเขาน่าจะยังไม่ได้เคลียร์กับคนปัจจุบันของเขานะที่ยังไปต่อกันอยู่นะก็มีความกังวลเครียดคิดมากอยู่เลยนะก็ถ้าดึงคุณเข้ามาคุณกลายเป็นมือที่สามเป็นรักสามเศร้าของเขานะหรือไม่ก็คือเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกกับคนเก่าเขานะ Devil นี่จะเป็นคุณหรือตัวคนที่เขามีภาระผูกพันกันอยู่ด้วยก็ได้นะเรียกว่าหมายปองคนโสดนะแต่ว่า เอ่อตัวเองนี่ก็ไม่ได้โสดนะเพราะมี Devil กับสามดาบแสดงว่าเขามีใครอยู่นะที่ยังเคลียร์กันไม่ได้นะเพราะมีเก้าดาบความกังวลอยู่นะ The World นะคะเป็น อ่าเป็นอะไรที่เป็นคนไกลแดนไกลห่างกันก็ได้คนต่างชาติก็ได้และ Judgment คือมีเวรกรรมร่วมกันหรือเป็น คนที่เคยรู้จักมีกรรมกันมาก่อนนะก็เลยกลับมาเจอกันนะมีพลังงานของคู่ twin flame ด้วยนะหนึ่ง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 นะสี่ไม้คือมีความมั่นคงไปทางคุณกับเขาอาจจะได้สมหวังลงหลักปักฐานหรือไม่ก็สี่ไม้คือเขาอาจจะมีคู่มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วก็ได้นะแต่ว่าเกิดมาหลงรักมาแอบชอบคุณหวังอยากจะ จีบนะแต่ว่าถ้าเข้ามาหาคุณคุณจะกลายไปเป็นมือที่สามนะคะหรือถ้าเขายัง ไม่โสดไม่ได้เคลียร์กับคนเก่าเขานะคะมันเป็นกรรมที่ทำให้คุณต้องมาเจอกับเขานะ เดี๋ยวก็อาจจะมีการถ้าคนที่เคย จบไปแล้วนะคะเขาอาจจะจบกับคนเก่าแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะอันนี้คือไพ่ move on วงกลมก็ได้นะก็คือเขาอาจจะจบสิ่งหนึ่งเพื่อมาเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะแต่ว่า ก็ต้องดูนะว่าเขาจะ <coughs> เลือกใครนะถึงจะ ไม่ต้องเป็นสามดาบไม่ต้องมีปัญหานะคะก็รวมๆให้รู้สถานการณ์เท่านี้นะมีคนมาแอบชอบแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีพันธะแล้วนะคะเขาไม่โสดนะเขายังไม่ได้เคลียร์กับคนเก่ายังไม่ได้เลิกขาดนะมีสามดาบกับ Devil นะคะก็ เอ่อเรียกว่าเป็นคู่ของคุณคนหนึ่งด้วยก็ได้นะคุณมีสิทธิ์ที่จะ ไปถึงสี่ไม้นะคะหรือเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วมันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ต้องเช็คดูดีๆนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ